สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเหรียญรุ่นรอดปลอดภัยนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ จัดสร้าง 10,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด แล้วก็สิ่งที่หลายท่านที่ยังไม่รู้นะฮะว่าเหรียญนี้ ถ้าเราดูแล้วดูจากสายตาเปล่าเนี่ย มันมีตำหนิยังไงอะไรยังไงที่ต้องสังเกตนะครับ ที่ต้องสังเกตแล้วก็เป็นเอกลักษณ์และจุดเด่นของเหรียญรุ่นนี้นะฮะที่แบบที่ยากที่จะปลอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นตัดหรือเส้นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะเนื้อนี้นะเป็นเนื้อกระไหลทองนะฮะเอาแบบชัดๆเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเห็นไหมครับ อย่างแรกเลยนะฮะใบหน้าหลวงปู่นะฮะเห็นไหมครับ จะผิวหน้านะผิวใบหน้าหลวงปู่จะเป็นเหมือนมีชีวิตเลยเห็นไหมครับ จะมีเส้นเล็กๆๆๆวิ่งเต็มเลยนะฮะแล้วก็ตรงฝั่งลูกตาสองข้างหลวงปู่จะเป็นจุดกลมๆเป็นไข่ปลานะครับ แล้วก็พระเกศาหลวงปู่นะก็คือเส้นผมหลวงปู่เนี่ยจะเป็นเส้นเส้นเส้นขีดขีดขีดเล็กมากนะครับ แล้วก็ลงมาตรงที่ริมฝีปากหลวงปู่ก็จะเป็นสันคมนะฮะคมนะฮะแล้วก็เป็นเส้นตัดออกมาเพื่อให้ยกโหนกแก้มนะฮะของหลวงปู่ยกขึ้นสูงมาสวยนะครับ แล้วก็ตรงที่คางนะฮะแล้วก็ลายเส้นที่เส้นคอนะฮะตรงคอนะฮะจะให้ดูนะครับหลวงปู่นะฮะแล้วก็มาดูยันนะยันหลวงปู่ก็จะเป็นยันประจำกายหลวงปู่รอดนะครับเห็นไหมครับ ยันประจำกายหลวงปู่รอดนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนังสือนะครับ หลายท่านผมว่ายังไม่ได้สังเกตฮะเห็นไหมครับ มีลายกระหนกนะครับ เป็นกรอบกั้นนะเป็นอาร์มกั้น แล้วก็จะเป็นชื่อหลวงปู่รอดอาภัสสโรนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นรอดปลอดภัยนะฮะเห็นไหมครับ ด้านบนก็จะเป็นรอดปลอดภัย ด้านล่างก็จะเป็นชื่อหลวงปู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตำหนิเลยนะไม่ใช่ตำหนิแบบเหรียญเสียนะตำหนิที่น่าสังเกตนะฮะเอาด้วยตาเปล่า แล้วก็ก่อนที่เราไปส่องกล้องดีกว่า ดูตาเปล่า ดูตามผมนะจะผมเอากล้องส่องให้ดู เห็นไหมครับ ท่านเห็นอาร์มไหมครับ ที่ทะลุมาแล้วก็เห็นเส้นจีวรที่ทะลุมาไหมครับ เห็นไหมครับ เล็กๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้หนึ่งจุด แล้วก็ตรงฝั่งนี่ครับ เส้นกระหนกเดี๋ยวผมจะให้ดูเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงเส้นกระหนกตรงนี้นะครับ ก็จะมีเส้นที่วิ่งชนกันกับลายกระหนกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีเส้นวิ่งชนลายกระหนกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดไปเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปกล้องส่องให้ดู แล้วก็เส้นตรงขอบเหรียญฝั่งนี้ครับ ตรงขอบเหรียญนะครับ เส้นขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลายเส้นนะฮะเป็นลายเส้น แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นลายเส้น ลายเส้นเป็นแบบไหน ลายตัดเส้นตัดเป็นยังไง อะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ผมบอกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวขอกล้องให้โฟกัสก่อนนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นจีวรหลวงปู่ไหมครับ ทะลุซุ้มออกมานะครับ แล้วก็ตรงเส้นลายกระหนกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นลายกระหนก เห็นไหมครับ ก็จะมีแบบเส้นขนๆนะฮะ เส้นขนเห็นไหมเป็นแบบเนื้อเกินมาเห็นไหมครับ เป็นเนื้อเกินตรงขอบเหรียญนะเด้งเข้ามาครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ผมขอซูมเข้าไปดูละ แล้วก็มาดูฝั่งที่ผมบอกอีกฝั่งนึงนะฮะ ฝั่งนึงนะฮะเห็นไหมครับ ตรงเนื้อเกินนะฮะ เนื้อเกินตรงเส้นกระหนกเห็นไหมครับ ตรงลายกระหนก ตรงใต้ฐานรอเรือเห็นไหมครับ ก็จะมีเนื้อเกินอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปไวๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงขอบเหรียญที่ผมบอกเป็นห่วงแบบไหนนะฮะ ตรงห่วงก็จะมีแบบ เห็นไหมครับ ตรงห่วง เป็นห่วงปั๊มนะครับ ไม่ใช่เป็นห่วงเชื่อมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตรงเส้นวิ่งตรงขอบเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เห็นไหมครับ เราจะเห็นตรงขอบเหรียญน่ะ ตรงขอบเหรียญที่นูนขึ้นมานะ จะเป็นเส้นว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 นเส้นรอยตัดให้เห็นเลยนะครับ ประมาณครึ่งเหรียญนะฮะ ตรงขอบนี้จะเป็นยังเห็นอยู่นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดไหมครับ เห็นไหมครับ จะมีทุกเหรียญนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นลงยาเนื้อ 3K หรือเหรียญทองทิพย์นี่ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ด้านหลังนี่เห็นชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นวิ่งวิ่งวิ่งเห็นไหมครับ เห็นเส้นวิ่งไหมครับ นี่ครับจะเป็นเส้นวิ่งนะฮะ แล้วก็เป็นห่วงเจาะแบบนี้นะฮะไม่ ครับเป็นห่วงเจาะแบบนี้นะฮะ เป็นเหรียญเจาะนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นยันนะฮะยันหลวงปู่นะฮะ เป็นยันหลวงปู่นะครับ ก็มีเนื้อเกินไหมตรงขอบเหรียญมีนะฮะ ตอนนี้อันนี้เห็นไหมครับตรงฝั่งนิ้วมือผมเห็นไหมครับเส้นเล็กๆนี่ก็มีหนึ่งจุดนะฮะ เป็นเนื้อเกินนะฮะเป็นเนื้อเกินเป็นเนื้อเกินเหรียญน่าจะแบบว่า เวลาปั๊มเยอะๆจำนวนมากๆหรือน่าจะเป็นที่บล็อกที่เขาขุดมานะครับเห็นเนื้อเกินอีกไหมครับฝั่งมือผมอีก หนึ่งจุดเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนื้อเกินมาอีกหนึ่งจุดนะครับ เป็น2จุดละตรงนี้ก็อยู่เดี๋ยวผมให้ดูตาเปล่า นี่ครับอยู่ประมาณบริเวณนี้เห็นไหมครับนี่ครับเห็นเป็นจุด ครับครับแล้วก็บริเวณฝั่งนี้ก็จะมีจุดอยู่ นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็เส้นขอบตัดนะครับตัดเหรียญเป็นเส้นๆนะครับ รายละเอียดคมนะฮะเหรียญจะมันวาวนะฮะ อยู่ที่เราเก็บรักษานะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะอยู่ที่เราเก็บรักษานะฮะ ถือว่าสวยมากเลยทีเดียวอีกหนึ่งเหรียญนะครับในเหรียญรุ่นรอดปลอดภัยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ น่าเก็บอีกหนึ่งเหรียญนะฮะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเหรียญอีกหนึ่งเหรียญต่อนะฮะว่าอีกหนึ่งเหรียญนี้จะเป็นรุ่นรอดปลอดภัยเนื้อ 3K 3 เหรียญนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ ดูนะครับ